ผักบุ้ง อีหล่ะสโมน้อง อันนี้ลูกอ้ายผักบุ้ง
ใครล่ะ
อ้าวไปบายร้านจะได้ให้ร้านบายส่วนตัว บุ้ง
หวัดดีจ้า
งามไว้ล่ะ เดี๋ยว
ไปหาสดกันเลย
หืม บ้านๆ ขาวๆจังสิกะ ก็โอเคดีเนี่ยเนาะ
สด
อิหยัง
มึงอย่าว่ามึงสิมานั่งนำกูเถาะ
เอามันสิเป็นหยังจังวะ
กูนั่งผู้เดียวมันก็ลั่นปดลั่นปัดแล้วนี่แหม
เอาอีนี่แหม่อู้กับอู้เฮียนกูก็สิไปกูนางนำแหน่ติ
กูฮู้อยู่ว่าอูเฮือนมึงคันมันขาดมานี่มึงสิกูเฮ็ดจั่งใด สด
อืม
กูว่าเราต้องไปหาผู้สาวงามๆมาให้ไอ้หำแล้วล่ะ ตอนนี้ยายนี่ก็ปาเราไปแล้ว บ่แน่เดะ คันผักบุ้ง มีแม่ใหม่ เธออาจสิอบอุ่นขึ้นก็ได้เดะ แม่นบ่
อืม แม่นความมึงเด้อล่ะเนาะ
แต่ว่า สิไปหาผู้สาวงามๆมาแต่ไสวะ
กูคิดออกแล้ว
ฮะ
อีส้มโอ
ส้มโอ
อีส้มโอกับอีหมูหยองเด็กน้อยบ้านจีดนี่
ฮะ
เขาบ่มีแฟนเขาบ่มีผู้บ่าว
กูจักเขาบ่
รู้จักแล้วเนาะกูเคยไปแต่งหน้าให้เขาแต่กี้
กูกูกูจักเขาบ่
จักหัวปอดมึงแล้ว อีส้มโออีหมู
สด มึงไปเลยติ มึงคือบ่ว่าอิหยังกับกูเนี่ยวะ เอ๊ะ กูก็ต้องไปนำมึง มึงคือบ่เอิ้นกู อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด แต่ดอกงามๆแหม
เอา อีวัน
ได้ดีวะ
กูแฮงฟ้าวอยู่แม่
เอาดอก
โอ้ยจักหยังดอก
นี่ได้บ่ กูเอาดอกไม้ก่อนกูสิเหน็บ
โอ้ยให้มันเยิน
เออฟ้าวฟ้าวฟ้าวอยู่ฟ้าวอยู่
มา
ไป ผุ่นมึงบังผุ่นเขาเจ้าดำหน้า
จะคนอีหยังมาเป็นตาฮักแท้นอเป็นตามาหยอกอยู่เฮือนแท้เด น้องคนนี้สิยอมทุ่มเท และสิยอมเป็นสายเปย์คันได้เจ้ามาเป็นแฟน สิมีบุญได้ส่วนเคียงอยู่บนน้อ หน้าบ่งามแถมผู้ให้ ก็อยากให้อายนั้นเปิดใจหันมันแนมน้องกะไรจากหน่อยก็ยังดี สิมีบุญได้สุนคิงอยู่บนน้อ
โอ้ยเขาก็จะเป็นเกิดมาขี้ไหลเกิดมางามๆคือกูในกับบอ
แม่นอยู่ดอกเอื้อยเบิ่งเนี่ยอีแม่ก็จักใส่ปุ๋ยอีหยัง เขาก็บ่งามบ่งาม
หยากันไหล
ทั้งหญ้าก็หลาย เบิ่งเนี่ย ผิวขาวๆของข่อยสิแหล่แล้วเอื้อย
โอ้ยจะเป็นมึงขาวคักเนาะหยองโลกตัวจมอีหยังกับบ่รู้
นั่น
เอา
หยังดอก
อีสมโออีหมูหยอง สุจังไดสุจังไดไม่โลกหยาเขาอยู่นี่
เอา ก็เขามันว่างามหยาไหลก็ต้องโลกของตัวใหญ่
ให้กูได้มานำหอดทงหอดทา
ว่าจะเจ้ามีอีหยัง
อย่าฟ้าวว่าหยัง ขึ้นมามาไวๆไปล้างตัวล้างตนไปล้างขี้ตมขี้ดอนออกมา
ไปไสเดี๋ยวนี้
สิไปใส่
อืม
พาไปเล่นเบา
ห่วย
ว้ายเล่นเบาวันนี้ไหมก็บอกเป็นตาหาวใส่อยู่นั่นแหละ
ห่วยมันก็สิบ่ใครกูไปย่างตลาดของถมอีติเอี้ย
มา
เร็ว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 
โอเคโอเคเดี๋ยวล้างตีนล้างมือสักกัน
นี่หนู เออ
เดี๋ยวรถออกได้สด ได้แล้วมื้อนี้เฮาประสบความสำเร็จแล้ว
มี
ไป
อืม บักกูดหน่วยนี่จั่งใดจั่งมาคือแม่ใหญ่หนุแท้สู
คือว่าจังซั่นไอ้
เป็นนาเป็นเป็นมายุ่มมาย้วยคือหน้าบอสหนุแหม
บักกูดมันก็คือบักกูดนั่นล่ะ
บางจั่งหนึ่งก็คือกำนันแพ้แหม่ว่ะ
ว่าบาปแล้วเนาะ
แต่ว่ามันหอมหอมเด้ไอ้
เว้าแล้วเว้าขวัญมันอยู่มันสิไอมันสิจามบ่นี่จั่งใดจั่งว่าไปหาเฮ็ดธุระว่า บอกหมู่บอกพวกบักภาคนี่ เอาแนมหน้าหยังมึงก็ยกติล่ะ
โอเค
นั่นล่ะ
อืม คัก
คักเนาะ ถ้าแม่นบ่ถ่ายซีรีส์ก็บ่กินหลายปานนี้ กูงึดกูงึด
เอา
เอาที่ไผล่ะ
โยก
เอาอย่าฟ้าวไอ้ นี่ จักหน่อยก่อนโจ้ก่อน
เอาทางนี้ก่อนเอ้าแล้วสิยกก่อนก็ยกไป
อืม
โยกไหม
ไอ้หำ
หือ
หน้าไอ้นี่ใส่ปุ๋ยหยังหนูขับรถผ่านมาว่าหันเขาไอ้งามงามแหม
อ๋ออ้ายใส่ปุ๋ยรุ่งอรุณ ดีเดะข้าวงาม
เขางาม
เกษตรกรเขาเรียกใช้กันหลายแล้วตอนนี้
อืมแม่นบ่ค่ะ
แม่นของหมู่โตได้ใส่ปุ๋ยอิหยังซั้น
จักอีแม่เลาใส่ปุ๋ยหยังหูแต่ว่าเขาตายเบิดเลย
แม่ ซัพพอไอ้ขี่ผ่านไปนาโตมีแต่หญ้าเนาะ
อีหลีนี่อันก็บ่ไปหาอั่นเสียหญ้าซอยกันเด้
อืม
อีเอาเวลาใดไปตื่นก็สี่ห้าโมงแลงแล้วแหม
เมียน
จักละอันตัวมันจังแดดบด
สดเนาะสด แต่ละมื้อแต่ละเว็นจะแม่นมึงมีแต่แนวหามาให้กูยากนะมึงเนาะ
มึงสิจมหาสมมาอีหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า
มาเฮ็ดซอยกูนี่เป็นหยัง นานแล้วนานทั่ว อันนี้ก็จะว่าของพ่อของแม่มันหยังดอก
สด มึงว่าแผนเราเป็นตาสำเร็จบ่วะ
อืมสำเร็จแล้วเนาะ พุ่นน่ะ
นี่ล่ะ ไอ้หำสิมีเมียบัดนี้ล่ะ เนาะ
อืม
เอาผักบุ้งอีหล่ะสโมน้อง
ฮะ
อันนี้ลูกอ้ายผักบุ้ง
อ๋อดีใครล่ะ
อ้าวไปบายร้านจะได้ให้ร้านบายส่วนตัว บุ้ง
หวัดดีจ้า
อ่า
งามไว้ล่ะ
บุ้ง
ส่งหน้ายากแท้
บุ้งอะบ่มักเลยที่พ่อเล่นสาว จักผู้ใดบอกให้พ่อเล่นสาวดอก ถ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งคือเอื้อยวัน บุ้งสิบ่ปากจักคำดอก
บุ้ง เว้าไปเด้อ เป็นไปบ่ได้ดอก
กะบุ้งก็เว้าความจริง
เป็นหยังคือบ่เปิดใจแหน่ล่ะหล้า บัดห่ายามได้แม่ใหม่เดะ อือ
บ่บ่บุ้งล่ะบ่มัก คนอิหยัง บ่มักดอก
เอ้า บ่คือเลยบ่
บ่คือ
โอ้ยอายเอ้ยอาย
ไม่ใช่
เจ้ากับตะลีตัวมุข่อยเนตี
เป็นอิหยัง
อิสาไปได้คนก็ได้นี่
ต่อหน้าต่อตาเลยเนาะ
เมียน
เอา
คืออะไรถอพวกมึงน่ะ
เนาะสิมาอีสาอีหยังกันนี่เด้ เอาน้องมานำอยู่นี่ กระจีบเอาทำไม
เอื้อยเนาะแต่ก็ว่าไปเนาะมันเล่นนำซื่อๆเดี๋ยวนี้บ่ได้มาจีบบ่าวเดี๋ยวนี้
อือ โอ้ย
เดี๋ยวไอ้ ไอ้ขอตัวก่อนเด้อแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้มา
ไอ้ใช่ใช่โอเคค่ะได้ได้หนูถ่ายอยู่นี่ล่ะ เอาที่ไผเดี๋ยวนี้ยกมา
เอาอีสด
อิหยัง
มึงมัดจุกแมงอย่างนี้ กูบอกหลายเที่ยแล้วอีมาหาใส่กางเกงขาสั้นจังซี่ บอกว่าจำบ่ชื่ออีเนาะอีห่านี่ แซ่บอยู่บ่มะกล้วย อ้ายได้ยินเหมือนล่ะว่าคุยหยังกันอยู่ใต้ร่มม่วงนะ
สด กูว่าเราต้องไปหาผู้สาวงามๆมาให้ไอ้หำแล้วล่ะ ตอนนี้ยายนี่ก็ปาเลาไปแล้ว บ่แน่เดะ คันผักบุ้ง มีแม่ใหม่ เธออาจสิอบอุ่นขึ้นก็ได้เดะ แม่นบ่
จะหาผู้สาวให้อ้ายวะติ แม่นอยู่บ่ เดี๋ยว
ไปหาสดกันเด้อ
หืม บ้านๆ ขาวๆจั่งซี้ก็ ก็โอเคดีเดะเนาะ
มันสิบ่มีสิทธิ์สวงเลยบ่นอเรา
อืม
เว้าถึงเรื่องเมาย่างกะสิล่มจมกะสิห่าง
บักโอบักม่อน มึงเบิ่งแยงเขาเด้อ
แต่ใจนี่มัน
ไสวะ คือไปไวไปวาแท้ พากันไปฮอดไสแล้วนี่